เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติต้องบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งสำคัญ
ครับ
แล้วก็ณขณะนี้ก็ต้องถือว่าตำแหน่งนี้มันว่างเว้นตั้งแต่เกษียณไปนะคะตรงนี้ก็ยังไม่มีการแต่งตั้งใครแล้วก็พยายามจะถามอยู่หลายครั้งหลายคราวเมื่อวานมีคำตอบที่ชัดเจนละ
ครับเพราะว่า
ว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีน่าจะเสนอชื่อในการประชุมสมช.
วันนี้จะมีการประชุมสมช.นัดแรกก็คงจะมีการเสนอชื่อไม่รู้ว่ายังจะมีชื่อคนในมาแข่งหรือเปล่าแต่ชื่อที่มาแรงแซงทุกโผณตอนนี้เป็นชื่อนี้เลยพลตำรวจเอกรอย
ครับ
อิงคไพโรจน์
เรียกว่ารอยมา
ใช่ค่ะ
รอยมาเลย
ข้ามห้วยค่ะ
<laughs> คราวนี้เป็นรอยเลย
ที่บ้านเรียกว่าข้ามห้วยค่ะรองผบ.ตร.นะคะจะข้ามห้วยมาเป็น เลขาธิการสมช.คนใหม่แล้วก็จะเกษียณในอีก1 ปีจากนี้จริงๆแล้วชื่อนี้กับตำแหน่งนี้มันเคยมีประเด็นข่าวจำได้ไหมก่อนหน้านี้
ใช่ ตั้งแต่ก่อนที่
ศึกชิงเก้าอี้ผบ.ตร.
เก้าอี้ผบตร.ใช่ซึ่งก็ คือจริงๆบิ๊กรอยเนี่ยแกก็ทำงานในฝั่งของรองผบตร.ที่ดูด้านความมั่นคง
เอางี้เป็นรองอาวุโสอันดับหนึ่ง
มาอยู่แล้วนะ ใช่
เป็นรองอาวุโสอันดับหนึ่งพิจารณาอะไรอย่างไรน่าจะมีความได้เปรียบนะคะแต่ก็รู้กันอยู่แล้วนะคะก่อนหน้านี้เขาบอกมีการเจรจาไปหนึ่งรอบกับบิ๊กรอยเจรจาตั้งแต่ยังไม่ตั้งผบ.ตร.เนี่ยว่า ข้ามห้วยมาไหม เพราะว่าถ้าตำแหน่งตรงนั้นมันชัดเจนแล้วอยู่ก็ได้เกษียณที่รองผบ.ตร.แต่ถ้าข้ามห้วยมาเป็นเลขาธิการสมช.เนี่ยตำแหน่งเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกัน รองผบ.ตร.ตำแหน่งเบอร์หนึ่งในตำรวจเลขาธิการสมช.ก็เป็นเบอร์หนึ่งในส่วนของพลเรือนถ้าเทียบกับข้าราชการก็ระดับ11อะเทียบเท่าระดับปลัด
subject ระดับ11ใช่มัน จะรู้สึกเหมือนกับว่าตำแหน่งจะสูงขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่แต่ตอนนั้นพอคุยแล้วเนี่ย ไม่โอเคไงใช่ไหมคะก่อนที่จะมีการแต่งตั้งผบ.ตร.นั้นชิงกันอยู่4คน
ครับ
นะคะตอนนั้นก็ยังไม่มีชื่อมาแล้วก็ เงียบหายกันไปในขณะที่คนในจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะคะอดีตเลขาธิการสมช.เขาก็มีการเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ว่าอยากจะให้คนในขึ้นบ้างเพราะว่าสมช.เนี่ยมันเป็นที่พักใจของคนอกหักมานานแสนนาน <laughs> มันทำให้บั่นทอนความรู้สึกของคนในที่อยากจะเติบโตในหน้าที่การงานบ้างอยากจะเกษียณตำแหน่งเบอร์หนึ่งของหน่วยงานที่ตัวเองทำงานมาบ้าง
ขึ้น
ที่ผ่านมามันเป็นที่พักใจตลอด
เหมือนขึ้นมากันโดยตรงจากคนที่อยู่ภายใน ไม่ได้เป็นเหมือนกับว่าคนอื่นโบ๊ะเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือข้ามห้วยนะเขาก็วางไว้นะคะรองฉัตรชัยบางชวดหมายมั่นปั้นมือว่ารอบนี้ขอพักยกสักทีได้ไหมที่พักใจอะพอแล้วในเมื่อคุยเจรจาแล้วบิ๊กรอยไม่มาขอคนในขึ้นปรากฏว่าก็ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งโยกย้ายใดๆจนกระทั่งล่าสุดแต่งตั้งผบ.ตร.เรียบร้อยแล้ว
แต่ที่ชัวร์แล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้นะชัวร์ไม่ชัวร์ไม่รู้วันนี้จะประชุมสมช.ถ้าชื่อนี้นำมานะคะอังคารหน้าแน่นอนขั้นตอนกระบวนการหลังจากผ่านที่ประชุมสมช.วันนี้ก็ต้องเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอังคารหน้าก็จบเลยแต่ตอนนี้เขาบอกว่าประมาณสัก 99.99% น่าจะเป็นชื่อ <laughs> พลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์ที่จะข้ามห้วยมานั่งเลขาธิการสมช.คนใหม่ระดับ11
หลังจากพฤหัสวันนี้ก็ต่อเนื่องวันจันทร์ที่ 7 พฤศจิกายนอังคารหน้าในการเสนอชื่อของคนที่ 99.99% เข้าสู่ครม.
อันนี้โผเรานะ อันนี้ก็เลยมองกันต่อไปอ้าว ถ้าสมมติว่าท่านรองผบ.ตร.ข้ามห้วยมานั่งในเก้าอี้เลขาธิการสมช.นั่นแปลว่าตำแหน่งรองผบ.ตร.ว่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาหมายมั่นปั้นมือไว้แล้วบิ๊กจวบมาแน่นะคะพลตำรวจโทประจวบวงสุขค่ะผู้ช่วยผบ.ตร.ก็น่าจะได้ขึ้นในตำแหน่งนี้แทน ส่วนก่อนหน้านี้บิ๊กหลวงไปนั่งตำแหน่ง เลขาธิการ
เลขาธิการปปส.
ปปส. ใช่ค่ะปราบปรามยาเสพติดเขาก็บอกเลยว่าตำแหน่งในส่วนของ
ใช่
บิ๊กหลวงเนี่ยมีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นพลตำรวจโทธนพลศรีโสภาเจเลตำรวจ ก็จะได้ขึ้นมานั่งเก้าอี้แทนบิ๊กหลวงค่ะ
ก็คือ
ผู้ช่วยผบ.ตร.
บิ๊กหลวงก็คือยังตอนนี้ยังเป็นรักษาราชการแทนอยู่แต่ก็น่าจะขึ้นนั่นแหละ
ยังรักษาราชการอยู่ต้องรอ ใช่ค่ะอันนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าแบบนี้ถ้ายึดตามหลักอาวุโสไม่ผิดไปจากนี้แต่ทุกอย่างตราบใดที่ยังไม่มีการแต่งตั้งไม่ได้มีมติใดๆยังเปลี่ยนแปลงได้
นะครับ ครับ อ่านละ